มาอีกแล้วจ้ามาอีกแล้วเสียงแจ้วแจ้วแววหวานมาอีกแล้วจ้าสวัสดีจ้ามาสาวผู้ไทยได้อะไรมีพริกโรยข้างหน้าด้วยโอ้โห เหมือนขนมหวานสักนิดนึงแต่มันไม่ใช่จ้าคอยสิกินส้มผักเสียน ดึกดึกดื่นดื่นแบบนี้กินส้มผักเสี้ยนมันก็สิจวดจาดฟาดบึ้มปะกินกันโลดแล้วก็บ่ได้ไม่มีแต่ส้มผักเสี้ยนเด้จ้ากินกับไข่ต้มไข่ต้มโอ้ยบ่เห็นหยังดอกจ้า จะขาวๆนิดนึงเพราะมันเป็นกลางคืนนี่ไข่ต้มนะคะไข่ต้มสาวผู้ไทยจะกินกับอะไรนี่พริกจ้า พริกป่นนั่นเองพริกป่นจ้าน้ำพริกพริกป่นจ้าสาวผู้ไทยก็สิใส่สีเลยนี่จ้าใส่ลงไปในไข่นี่จ้าพริกน้ำพริกป่น 3,000 ปีจ้ากินได้คือเก้านี่จ้า โอ้ยข่อยลืม อีหยังแป๊บนึงนะจ้า สาวผู้ไทยเอ้ยข่อยลืมจุดเทียนเวียนวนเรามาหนึ่งคนวนเอ้ยวนเวียน <laughs> จุดเทียนเวียนวนเรามาหนึ่งคนหนึ่งเอ้ยวนเวียนจ้าแวบมาอีกแล้วจ้า สาวผู้ไทยลืมจุดเทียน จุดเทียนเวียนวนเรามาหนึ่งคนหนึ่งเอ้ยวนเวียนนี่จ้าไข่ต้มค่ะไข่ต้มนี่ไข่ต้มนี่จ้าสาวไพ่ผ้ากินไข่ต้มนี่ ไข่ต้มมีดอกไม้ด้วย บอกมีดอกไม้เลยจ้ะ ดอกค่ะดอกไม้ ดอกกุหลาบสีเหลืองจะเอาออกไปก่อนมันบังสาวผู้ไทย <laughs> นี่จ้ะ นี่ เดี๋ยวท้ายคลิปจะให้ดูดอกไม้สวยๆนี่จ้ะนี่ไข่ต้มแล้วก็มายีแบบนี้จ้ะไข่ต้ม ไข่ต้มโอ้ยกินกับส้มผักเสียนมันละเข้ากันนะจ้ะแล้วก็ยีแบบนี้กินกับย่างข่อยมีข้าวเหนียวหนึ่งปานนี่จ้ะ กินกับข้าวเหนียวยีแบบนี้มา กินกันเลยบัดนี้ ตายอร่อยอร่อย ปั่นข้าวเหนียวก็ตีดมืออ่อนตอนปั่นข้าวเหนียวตีดมืออ่อนตอนตีดมืออีดีจะไหม <laughs> จ้าก็เฮ็ดหยังก็บ่อยู่ซื่อๆจ้าเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เฮ็ดนี่เฮ็ดนั่นก็ข้าวเหนียวติดมือจ้า เอาว่างไว้นี่ซ้อนนี่ นี่จ้านี่กินกับข้าวเหนียวก่อนไอเดี๋ยวค่อยว่ากันนี่จำจังสี่แล้วจ้าจำเป๊ะจำเป๊ะไข่นี่จำเป๊ะแบบนี้ จ้าโอ้แซ่บ กินอะไรง่ายๆก็อร่อย อันนี้ส้มผักเสี้ยนค่ะส้มผักเสี้ยน อัดช่องฟรีซไว้ไม่ได้นะหนึ่งกินพริกเลยจ้ะเนี่ย พริกเนี่ย สมแสบจ้ะล่ะพี่น้อง ใครชอบกินเผ็ดเด้อใครชอบกินเผ็ด สาวผู้ไทยมักกินเผ็ดนี่ไข่ มันเข้ากันนะไข่ต้ม กับพริกป่น กับส้มผักเสียน เข้ากันเข้ากันพี่น้อง ส้มผักเสี้ยนกับ3,000 ปีจ้าสาวผู้ไทย ปั้นข้าวเหนียวตีดมืออ่อนตอน ปั้นข้าวเหนียวก็ตีดมืออ่อนตอน ข่อยกินข่อยมากอีหลีจ้าส้มผักเสี้ยนกับข้าวเหนียว ไข่ต้ม แล้วก็ นี่ใส่กันเลยเสือกับสีพริกเข้ากันอีหลีจ้าบ่เห็นหดพริกบัดนี้เอาขึ้นหน้าซะอ๋อ สุดยอดยกโป๊ะแถมก้อย เราก็จ้ำ มันสะดิดสะเดามากเลยนะคะ กินไปกระจวดไป กัดครึ่งนึงก็ได้กัดครึ่งนึง ครึ่งนึงก็ได้ค่ะ มันจวดโพด ว่าอยู่สับได้ว่ามันจวดมันจวดเอาฮอก็ได้ฮอก็ได้ แต่ว่ามันจวดโพดกับฮอก็ได้ทั้งกินทั้งว่ามันสิเป็นจังซี่แหละจะกินเผ็ดก็เว้าไปน้ำ สำลักเลยสาวผู้ไทย สู้ค่ะ ไม่ยันค่ะ สาวผู้ไทยสู้ไหวสู้ไหวสาวผู้ไทยสู้ไหวสู้ไหว สาวผู้ไทยสวีเดนสู้ไหวสู้ไหวนี่เลี่ยงพริกเลย เลี่ยงพริกจ้ะเลี่ยงพริก แซ่บ พริกเล็กๆเนี่ยไม่ธรรมดานะคะพริกเล็กๆเนี่ย สาวผู้ไทยได้พริกมารอบนี้น่ะไม่ธรรมดา เล็กๆพริกขี้หนู <laughs> เล็กๆพริกขี้หนูเรียงกันวันนี้1 2 3 4 5 6 7 8 8 9ตัวนี้จ้ะ ส้มผักเสียนกับแซ่บอีหลีเด้อจ้ะ ก็เอาห่อส้มผักเสียนเลยแบบนี้เลยเนี่ย เอาเวลากินกะยาสุเว้าเถอะสาวผู้ไทยเอ้ยมันสิสำลัก <laughs> ส้มผักเสียนส้มผักเสียน กินไข่ไปน้ำเดี๋ยวมันสำลัก มันคือแสบเถอะล่ะโอ้ยข้าวเหนียว ทั้งกินทั้งเว้า บ่ให้มันสำลักให้หูไปทั้งกินทั้งเว้า แซ่บ กินเด้อ ใครอยากแซ่บ คือจังสาวผู้ไทย ให้กินเด้อจ้าส้มผัก อร่อย สาวผู้ไทยคือแซ่บแต่ละมันไข่ต้มนี่อร่อยมาก แซ่บ มันเข้ากันไข่ต้มกับพริก ป่นคั่วไหม น้ำพริกพริกป่นว่าวพริก น้ำพริกพริกป่นก็ใส่ง่ายๆ ใส่น้ำปลาน้ำมะนาว พริกป่น คุณนัว แค่นี้จ้าก็ใส่น้ำเปล่าลงไปนิดหน่อย ก็แซ่บแล้ว มาเอาอีกเอาอีก จวดจาดอีก พริกเป็นเม็ดพริกเป็นเม็ด คนมันมัก แซ่บเนาะ คนมันมักจวดฮอ ข้าวเหนียวติดมือ พริกเล็กๆ พริกจังซี่เฮาก็เอามาเฮ็ดจังซี่ สายแซ่บสายจวดสายจังซี่คือสาวผู้ไทย เด้อใครอยากกินคิดแบบนี้ สุดยอด จ้ะ พริกข้างใน ไข่เข้าไปน้ำ สุดยอด ภาษาผู้ไทย ดึงหูออกกับมีอ้อมันอร่อย พริกเดี๋ยวสาวผู้ไทยสิกัดพริกมึง กัดหลายเผ็ดหลายกัดหน่อยเผ็ดหน่อย <laughs> สวงว่ากับสวงว่าเบิ่งเอาไป โอ้ย ปัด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  แต่อร่อยอ่ะ พี่น้องเอ้ยอร่อยแบบไง คอยกินบ่สวยบ่งามก็ขออภัยเด้อ กินให้มีรสชาติของชีวิตอ่ะมันต้องแบบนี้ มันต้องจวด นี่ไข่แซ่บ ไข่ต้มน่ะเวลาเราคิดอยากจะกินน่ะ แซ่บ อร่อย เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม อร่อยหลาย โอ้ยข้าวเหนียวติด <laughs> สาวผู้ไทยเป็นจังซี่เด้อจ้า โลกโปกเปกปะเลกเปกโปก แล้วแก่นสาวผู้ไทยทั้งกินทั้งแลน <laughs> ทั้งกินทั้งแลนจ้า สโลแกนทั้งกินทั้งแลน <laughs> จ้าสิฝ้าวกินฝ้าวไปเลยสาวผู้ไทยทั้งกินทั้งแลน ทั้งแลนทั้งกิน ทั้งกินทั้งแลน ทั้งแลนทั้งกิน ไป เอาอีกเด็ดออกก่อน พริก9 เม็ดไม่เหลือค่ะจะเหลือเหรอสาวผู้ไทย9 เม็ดกินจนเกลี้ยงอ่ะ อ๋อตุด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  ขอโทษ ก็ไม่เผ็ดมากนะถ้ากินข้าวเหนียวเข้าไปกับไข่ต้มเข้าไปนะ บอกเลยว่าไม่เผ็ดมากสำหรับคนไม่กินเผ็ดก็ ขออภัยค่ะ สาวผู้ไทยมันขาจวดแบบนี้ มึงเอาบัดเนี่ย น้ำส้มผักกับจะมันนัวแท้เนาะ ส้มผัก 3,000 ปีสาวผู้ไทยกับนัวนัว ตั้งแต่หน้าร้อนอ่ะ กินได้ยันหน้าหนาวอ่ะ จุ๊บจ่าว่ามันสิเหลือเหรอพริก2 เม็ดเนี่ย มันสิเหลือบ่มันสิคามสาวผู้ไทยไปได้บ่ นี่ห่อเลย ห่อเข้าไป ห่อจ้ะเอาผักใส่หลายๆส้มผักเสียนมันเข้ากันเด้อจ้ะส้มผักเสี้ยนในสวีเดนนะคะผักเสี้ยนสวีเดนค่ะ แซ่บ ป๊าด เบิ่งบัดนี้ ไข่เมิดพอดีจ้าไข่เมิดจ้อยไข่หนึ่งหน่วยจ้าไข่หนึ่งหน่วยเมิด ยกถ้วยเลย หลายถ้วยกับบ่เหลือจ้ะ เมิดแกงตับไข่ข่อย แซ่บหลาย ไข่ต้ม กินกับจังซี่น่ะแซ่บ เอาอีกเอาอีก เอาอีกเอาอีก สุดท้าย สุดท้าย ได้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตได้แฟนหล่อๆได้แฟนใจดีเพื่อน มันเกี่ยวกันกับการกินบ่ล่ะสาวผู้ไทย เกี่ยวคือเก่าหนึ่งสองสาม เอา หน่วยสุดท้ายทำไมมันไม่เผ็ด ลูกสุดท้ายบ่ลูกสุดท้ายไม่เผ็ดเฉยเลย เก้า ลูกสุดท้ายไม่เผ็ดเฉยเลยอ้าว มันเป็นไปได้บ่ล่ะพี่น้อง เบิ่งขอสิสดน้ำส้มผัก กินบ่หมดเอาไว้กินอีกจ้านี่ละจ้ากินส้มผักของสาวผู้ไทยโอ้ยแซ่บนัวอีหลีจ้า ถ้ากินบ่แซ่บกินถ้ากินบ่สวยกินบ่งามบ่แม่นกินบ่แซ่บกินแซ่บโพดถ้ากินบ่สวยบ่งามก็ขอโทษขออภัยด้วยค่ะสาวผู้ไทยก็เป็นอย่างนี้แหละกับปะโลโป๊กเป๊กเป๊กเป๊กโป๊ก แต่ขอบคุณหลายๆด้วยจ้า ส่งท้ายด้วยดอกกุหลาบสวยๆดอกกุหลาบงามๆจ้าผู้หญิงคู่กับดอกไม้ผู้ชายก็คู่กับดอกไม้ได้เหมือนกันนะคะโอเคค่ะฝาก ในอ้อมอกอ้อมใจสาวผู้ไทยสะใภ้สวีเดนคนนี้ขอบคุณค่ะ เฮดัวบ๊ายบาย รักนะจุ๊บจุ๊บ